หนึ่ง วัน ห้า วัด ห้า จังหวัด หนึ่ง ชาร์จ กับ ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ ได้เลยใช่ไหมแห้งเลยแห้งแห้งเลย กับวันนี้นะครับหนึ่งโอ้โหนี่มั่วละ ไอ้ไปแล้วอ่ะ สวัสดีครับ ผม TopTaro จากเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆเดินทางครับไปไหว้พระทำบุญกันกับนี่เลยครับ รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ORA ศูนย์เจ็ด กับรุ่นย่อย Long Range นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะ ที่สามารถจะวิ่งได้ไกลครับ มากถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ ซึ่งก็เป็นอีกรถไฟฟ้าที่มีความน่าสนใจครับ ที่จะพาเราครับเดินทางกันไปไหว้พระ ห้า วัด ห้า จังหวัดในวันนี้กับไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นออกเดินทางกันนะครับ เราก็มาทำการชาร์จเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด ครับ ให้เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นของเราครับ ก็อยู่ใกล้ๆ ห้าแยกลาดพร้าว ถนนวิภาวดีรังสิตครับ วันนี้จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ ระหว่างการเดินทางครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทบทวนนะครับผม สเปคข้อมูลเกี่ยวกับเจ้ารถยนต์ไฟฟ้า ORA ศูนย์เจ็ด รุ่นย่อย Long Range คันนี้ครับ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังนะ มอเตอร์เดี่ยวนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าที่ให้พละกำลังครับ สูงสุดถึง สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดของเขาเนี่ย สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ครับ แบบลิเธียมไอออนขนาด แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ของเขาแล้วเนี่ย สามารถครับวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จเต็มนะครับ เรียกได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ มีระยะทางเนี่ยที่สามารถวิ่งเนี่ยได้สูงอันดับต้นๆในพิกัดขนาดแล้วก็ราคานี้เลยนะครับ ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงที่วัดแรกแล้วครับ ก็คือวัดกู้จังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วัดกู้แห่งนี้ครับถูกเรียกกันติดปากว่าวัดพระนางเรือล่ม ประวัติก็คือเป็นวัดที่เกิดเหตุการณ์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะตามเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังบางปะอิน แล้วได้เกิดเรือล่มที่บริเวณนี้จนทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์พร้อมด้วยพระราชธิดาและพระราชบุตรในพระครรภ์ ในหลวงรัชกาลที่ห้าจึงมีพระราชดำริให้สร้างศาลพระนางเรือล่ม และพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวีและพระราชธิดา รวมถึงมีการจัดแสดงซากเรือพระประเทียบลำที่ล่ม ประดิษฐานติดกับศาลจนปัจจุบันครับ มาว่ากันต่อครับกับเรื่องของ ORA ศูนย์เจ็ด Long Range นะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับมิติตัวถังนะที่มีความกว้างนะครับเพื่อนๆ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ความยาวตัวรถนะครับอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และมีความสูงครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ก็เรียกได้ว่าเป็นรถใน sizing ซีดานขนาดกลางครับ ก็เทียบได้กับ Toyota Camry นะครับ หรือว่า Honda Accord นั่นเอง แล้วก็เรียกได้ว่า รถรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับระยะฐานล้อเนี่ยที่กว้างถึง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยมีความกว้างขวาง แล้วก็ โดยสารได้สะดวกสบายทีเดียวนะครับ มาพูดถึงเรื่องงานออกแบบการดีไซน์ของเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด คันนี้กันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวรถของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์มาในรูปแบบของรถซีดานนะ แต่มีดีไซน์ในแบบ คูเป้ครับอ่ามันจะมีความแบบสปอร์ตแล้วก็ดูแบบคลาสสิกนั่นเองนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าของเขาเนี่ยมีรูปทรงแบบหยดน้ำนะเพื่อนๆ จะมีส่วนที่แบบเว้าลงแล้วก็นูนขึ้นนะครับผม ผสานกับตัวชุดไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบทรงกลมเนี่ยให้ความรู้สึกแบบเรโทรอีกด้วยนะครับ ผสมผสานกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้ตัวรถเนี่ยดูเป็นเอกลักษณ์มากทีเดียวนะ ใครเห็นเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด แรกๆก็เรียกว่าโอ้โหคุ้นเคยแล้วก็มีความเป็นแบบเอกลักษณ์มากๆนะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยชวนให้นึกถึงความเป็นซุปเปอร์คาร์จากยุคก่อนเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความทันสมัยเนี่ยเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยจัดเต็มมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้านะ Intelligent แอล อี ดี นะครับ มีในส่วนของระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟหน่วงเวลาที่เราดับระบบของรถแล้วเนาะ ก็จะมีไฟเปิดให้ด้วยก็เพื่อความ ทัศนวิสัยต่างๆที่ดีนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ Daytime Running Light ตัวไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี อีกด้วยนะครับผม แล้วก็ระบบช่วงล่างระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยด้านหน้านะครับเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi Link นะครับ มาพร้อมกับล้อขนาด สิบแปด นิ้วที่รัดด้วยยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองครับ ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงวัดที่สองแล้วนะครับผมที่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีครับ วัดแห่งนี้ครับสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ หรือในยุคสมัยช่วงกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ โดยชาวมอญที่เดินทางมาจากเมืองหงสาวดี หรือเมียนมาในปัจจุบัน ทำให้โบสถ์เก่าแก่ของวัดนี้ครับมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีลักษณะสถาปัตยกรรมไทยดั้งเดิม ผสมผสานกับศิลปะการตกแต่งที่งดงาม ลวดลายปูนปั้นและภาพจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์สะท้อนถึงฝีมือช่างในสมัยโบราณ และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจุดเด่นของวัดนี้ครับก็คือรูปปั้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ปางเทศนาธรรมซึ่งมีขนาดใหญ่มีความสูงถึง ยี่สิบแปด เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ใครที่เป็นลูกศิษย์ของพุทธาจารย์โตก็สามารถแวะเวียนครับมาสักการะที่นี่ได้ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้มีการเชื่อมต่อนะในส่วนของเจ้าระบบ Apple CarPlay นะ รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อได้แบบไร้สายด้วย ก็มีการเปิดแมปสั่งการผ่านหน้าจอตรงกลาง Infotainment ขนาดใหญ่เลยครับ หน้าจอตรงกลางตรงนี้ก็ขนาดประมาณ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวชุด เครื่องเสียงในรถคันนี้ครับก็มีลำโพงมาให้ถึง สิบเอ็ด ตำแหน่งเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าเพลิดเพลินครับตลอดการเดินทางของเราในทริปนี้เลยนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเจ้า ORA ศูนย์ เจ็ด Long Range คันนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับตัวจุดชาร์จ Wireless Charger ที่มั่นใจได้เลยครับว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนแน่นอนนะครับ มันจะเป็นเหมือนช่องเนี่ยเสียบไปบริเวณที่เท้าแขนกลางตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ดีไซน์ของตัวรถต่างๆเนี่ยภายในในรุ่น Long Range นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเน้นธีมสีดำนะ จะดูมีความแบบสปอร์ตมากทีเดียว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะ กับภายในสีดำแบบนี้นะครับผม ตัวเบาะที่นั่งของเขาเองครับ ก็เป็นเบาะที่นั่งที่หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะ แล้วก็เบาะที่นั่งคู่ด้านหน้าเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ โดยฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผมนะครับ ปรับได้ หก ทิศทาง แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ และก็เบาะด้านหลังนะครับ สามารถที่จะปรับพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าดีมากๆเลย มันทำให้เราสามารถที่จะขนสัมภาระที่มีความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เบาะหลังอ่ะก็ยังมาพร้อมกับที่เท้าแขนกลาง แล้วก็ที่วางแก้วอะไรต่างๆเนี่ยแบบครบครันเลยนะครับผม แล้วเนี่ยผมขับอยู่ตอนนี้ผมจะสังเกตเห็นได้เลยตัว คลัสเตอร์ดิจิตอลของเขาเนี่ยดูมีเอกลักษณ์มากๆ โดยดีไซน์ของเขานะจะเป็นแบบ วงกลมนะครับผม สาม ช่องตรงนี้ดูสวยงาม แล้วก็แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆเนี่ยได้แบบครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากทีเดียวเลยนะครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศใน ORA ศูนย์เจ็ด Long Range คันนี้นะครับ ก็เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะ แยกฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้อีกด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะสำหรับในยุคนี้นะครับผม แล้วก็ตัวระบบปรับอากาศของเขาเนี่ย ตัวทิศทางลมต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับได้จากบริเวณตัวหน้าจอกลางตรงนี้เลยนะครับ สามารถปรับแยกโซนนะทั้งด้านซ้ายตรงกลางด้านขวาเนี่ยได้หมดเลย สามารถจะทำให้ตัว ที่ปล่อยลมเย็นตรงนี้ครับ ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงเนี่ยทำได้ทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าสามารถปรับได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็สะดวกมากๆเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่ามีในส่วนของตัวปุ่ม ตัว shortcut ควบคุมต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้สะดวกดีทีเดียวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นควบคุมระบบปรับอากาศตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ กดไฟฉุกเฉินนะ แล้วก็ขยับมาด้านล่างเนี่ย ปรับระดับในส่วนของแรงดันพัดลมอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็ได้ทั้งหมดเลย รวมถึงโหมดในการขับขี่ด้วยนะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนสวิตช์หมุนๆตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็เรียกว่า ตำแหน่งการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยเนี่ยผมเท้าไปนะครับผม แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะยังมาพร้อมกับหลังคากระจกด้านบนด้วย ก็เรียกได้ว่าแหมนอนดูดาวอะไรกันได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่วัดที่สามนะครับ นั่นก็คือวัดภูเขาทองจังหวัดอยุธยาครับ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง โดยพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง รูปแบบของฐานเจดีย์ครับ มีลักษณะคล้ายกับแบบมอญพม่า สันนิษฐานว่าสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นเพื่อชัยชนะ แต่ทำได้เพียงรากฐานแล้วยกทัพกลับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ ก็เลยได้สั่งให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่าที่สร้างเพียงรากฐานไว้ก่อนหน้านี้ เจดีย์ภูเขาทองแห่งนี้ครับจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมกันนั่นเอง และในเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบอำนวยความสะดวกต่างๆครับในรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่ามีมาให้แบบครบๆเช่นกันนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวช่วย รักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ ตัวช่วยเตือนมุมอับสายตาต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่ามีมาให้แบบมากมายรวมไปถึงนี่เตือนก่อนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอีกด้วย เรียกได้ว่ายังมีระบบเนี่ยตัวช่วยระบบความปลอดภัยครับอีกมากมายเลยในรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆได้ดูว่ามีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงวัดที่สี่แล้วนะครับ เราก็อยู่กันที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารจังหวัดสิงห์บุรีครับ พระอารามหลวงชั้นตรีสันนิษฐานว่าวัดนี้ครับสร้างสมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ขนาดใหญ่ หรือที่ทั่วไปเรียกว่าพระนอนนั่นเองครับ มีพุทธลักษณะแบบสุโขทัยที่มีความงดงามมาก มีความยาว สี่สิบเจ็ด เมตร สี่สิบสอง เซนติเมตร พระพักตร์หันไปทิศเหนือ พระเศียรหันไปทางทิศตะวันออก นอกจากนี้มีพระกาฬเป็นพระพุทธรูปศิลาลงรักปิดทอง และพระแก้วพระปางขัดสมาธิ เพชรพุทธลักษณะงดงาม ทั้งพระกาฬและพระแก้วสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นพระประธานในการถือน้ำพิพักษ์สัตยาของข้าราชการนั่นเองครับ สำหรับ ORA ศูนย์เจ็ด Long Range รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าพี่เอิร์ธของเราครับ ได้ทำการรีวิว แล้วก็ขับทดสอบเนี่ยแบบจัดเต็มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลรายละเอียดของตัวรถนะ การขับขี่ feeling ต่างๆ รวมไปถึงอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย และระยะทางที่สามารถวิ่งใช้งานได้จริงด้วย ก็เรียกได้ว่ามีแบบครบถ้วนเลยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ายังไม่เคยได้ชมกันนะ ก็ลองกลับไปค้นครับ ได้ที่ช่องทาง YouTube ของเรานะครับ พิมพ์ว่า Autodeft ได้เลย แล้วก็ search คำว่า ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ได้เลยครับ เรียกได้ว่ามีข้อมูลให้แบบครบๆกันเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงวัดสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ กับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลายคนครับเรียกว่าวัดหลวงปู่สุข พระเกจิอาจารย์ดัง ตามประวัติเดิมเป็นวัดร้างชื่อวัดอู่ทอง พระภิกษุนามว่าสุขธุดงค์ผ่านมาและจำพรรษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ มีหลักฐานก็คือเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านจารึกด้านหลังว่า พระครูวิมลหรือหลวงปู่สุข อยู่วัดอู่ทองมะขามเฒ่า และคงใช้ชื่อนี้ตลอดมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ จึงใช้ชื่อวัดปากคลองมะขามเฒ่ามาจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่สุขเป็นเกจิอาจารย์ที่ผู้คนให้ความเคารพเลื่อมใส แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบหก ด้วยวัย เจ็ดสิบหก พรรษา แต่ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อหลวงปู่กลับมิเคยจางหายหรือลดเลือนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์ด้านวิชาอาคม และเครื่องรางของขลัง สะท้อนให้เห็นได้จากความนิยมในพระเครื่องหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าที่ยังคงมีอยู่สูงมาก ผู้คนนิยมนำไปสักการะบูชาตามความเชื่อที่ว่าจะมีโชคลาภ เมตตามหานิยม และแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดครับ ก็ได้แก่รูปเหมือนพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่สุขนั่นเองครับ ตอนนี้ครับเราก็เดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับกับ ห้า วัด ห้า จังหวัด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระยะทางที่เราวิ่งเดินทางกันมา ห้า วัด ห้า จังหวัดเนี่ยมาถึงที่จังหวัดชัยนาทแห่งนี้ครับ เราเดินทางมากับเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด Long Range เนี่ยระยะทางตอนนี้นะที่เราวิ่งไปนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยนะที่เราใช้นะครับก็นั่นก็คือ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระดับแบตเตอรี่ครับที่เหลืออยู่ตอนนี้นั่นก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าครับเราสามารถที่จะเดินทางกลับนะ แล้วก็ใช้งานเจ้าตัว ORA ศูนย์เจ็ด Long Range เนี่ยกับระยะทางเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรเนี่ยได้แบบสบายๆเลย แล้วก็สิ่งที่ผมอยาก จะบอกครับ ซึ่งไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะ คือในวันที่เราเดินทางมา ห้า วัด ห้า จังหวัดในทริปนี้นะครับ ผมไม่ได้ขับเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด มาคนเดียวนะ ยังมีตากล้องแล้วก็มีพี่เอิร์ธนะครับผมมากับเราด้วยรวมถึงสัมภาระอุปกรณ์กล้องต่างๆ ก็เรียกได้ว่าเจ้า ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ครับ สามารถที่จะตอบโจทย์นะการใช้งานแล้วก็พร้อมที่จะพาคุณแล้วก็ครอบครัวครับเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีความมั่นใจครับกับระยะทางที่ สามารถขับขี่ได้สบายเกิน ห้าร้อย กิโลเมตรครับผม สำหรับราคาค่าตัวครับของเจ้ารถยนต์ไฟฟ้า ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ราคาของเขาก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ พิเศษมาก ๆ เลยกับช่วงนี้โปรแรงต้อนรับมอเตอร์โชว์ครับ ราคาเริ่มต้นครับ เหลือเพียง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับใครครับที่สนใจและอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมครับ เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือคลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับลาไปก่อนกับ หนึ่ง วัน ห้า วัด ห้า จังหวัด หนึ่ง ชาร์จ กับทีมงาน Autodeft ของพวกเราครับ วันนี้ครับผม TopTaro ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Autodeft ด้วยวันนี้ สวัสดีครับ